ပါစုံခါဆလောနောမရှင်ဒီနေ့ကကြတော့တောပက်စင်ခတ်ပပြင်းရဲ့သစ်ဆောင်ပလာတဲ့စကလုံးနဲ့သွားပြီးပေါင်းကြည့်အောင်ပါနော်သစ်ဆောင်ပါလို့ရှိရင် ఓ ဆိုတဲ့စကလုံးနဲ့အတန်ထွက်အခြေခံယူပြီးဆိုပါမယ်ပေါင်းကြည့်အောင်ပါနော်အာသစ်ဆောင်ပပြတ်โอโอအကံပိတ်သွားမယ်နော်အတန်သုံးနဲ့ပြောင်းရအောင်အာသစ်ဆောင်ပပြတ်โอအာသစ်ဆောင်ပပြတ်โอအာသစ်ဆောင်ပပြတ်ကျော့โอ อาตือสองปาเพียดยกอบอาตสองปาเพยยากจำอบอาตปาเพยดยากจำอบอาตืสองปาเพยจำนาอบอาตสองปาเพียจำนาอบอาตสองปาเพียดจำตาอบอาตปาเพยจำตาอบอาตสองปพยยักขึ้นอบอาตสองปาพยยักขึ้นอบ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 ีสบายเลยพจ ขาตือสวงป้าเพียรอยากโขบป้าตือสวงนาเพียรจำตาป่นมาจำนามะหน้าหน้าเพียรจำตานั่นโขบป่นมานั่นกาตือสวงป้าเพียรจำนากบกาต่างนาเพียรกินลาตือสวงต่างนาเพียรเลินอาตือสวงต่างว่าเพียรอยากจำเออกบกินเลินเออขาตือสวงป้าเพียรจำตาโขบข้าน้าเพียรหันมาจำนามะ ยาวพภะจําเด้อญาโสโหภันมายโฆอาอายกจําอาสาติสองปาภะจําจนาสก้าเอต่างนาะภะแหนตาติสองยะภะจํานาต้วยอาสกแหนตด้วย,วยมะอามาเอสะปะจํา,าจนาปอค่ะติสองปาภะจําจนาครบ,บว่าอะยกจําว่ามาปอครบว่าปาตาเปลี่ยนไปมา,ปานะบ่เนาะครบ สระอรชิงแม่ดีมากะป่นมานั่นสรากัปีแค่ได้อชิงกบกินเลินเออกบกินเลินต้งลงเบาไหมลาจัดตากรบียร์ละกบกินเลินตีปงใหมาลระบายบ่นาะลาะตเดชงจะโจลีกันไม่พี่นี่งสระลาจัดตากรบียร์ละเออกนำลังนักสองอตรงไหมพบพันม้าเย้าพบพันม้าเย้าสรากันด้ยแค่ปีไปบ้เนะาะกูแต่งจงด้วยแค่บีอาสดุดแนตุ้ย อาซบกะปะสะหะเดปะสะหะเดเฮียนตวยกะกอหม่อ e จีปะสะหะบีมากอหม่อจีอะบะหนอมาปอคบวามาโซอควีปอตองมาคบโซรากะไกดาวากะเปียวเดควีตองไกดเด้โลเปียวเดบะหนออะขะนาตะคาวพะปะไปเมนะคบเปิ้นมานั่นกบกินเลินเออคบหันมาเยา อ석แอนตอยมาพอครบวาเอาค่ะเดีーーー๋ยวตอนนี้พัดตัดตัวใหม่แล้วยุ่งจิบาเลยเนาะแล้วถึงค้าซ้ําเปลี่ยนส่งป่ะมั้ยษึส่งค้า